สี่ขั้นตอนการปลูกพริกอย่างไรไม่ให้ต้นพริกยืนต้นตาย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ รดน้ำให้ชุ่มบริเวณที่เราต้องการจะปลูกพริก ต่อมาเราก็มารดน้ำต้นกล้าพริกของเราที่เราปลูกไว้ รดให้ชุ่มนะครับ เพื่อที่เราจะถอนลูกพริกได้ง่าย ขั้นตอนที่สอง คัดกล้าพริก ที่ต้นแข็งแรงแล้วนับจำนวนพริก เวลาที่เราไปปลูกเราจะได้รู้ว่าเราปลูกลูกพริกลงไปเท่าไหร่ ส่วนตัวผมผมจะนับมัดละห้าร้อยต้น นำต้นพริกห้าร้อยต้น แล้ววางบนถุงปุ๋ย จากนั้นเราก็ใช้เชือกมัดได้เลยครับเพื่อนๆ จะง่ายในการนับ แล้วก็สะดวกในการขนย้าย ขั้นตอนที่สาม นำกล้าพริกมาแช่กับยาป้องกันเชื้อรา ยาป้องกันเชื้อราผมใช้เป็นตัวแมนโคเซป เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ การแช่อาจจะแช่ไว้สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก แล้วเราก็ไปทำการปลูกได้เลย ระยะห่างของต้นพริกที่เราจะปลูก ผมจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนถึง เก้าสิบ เซนขั้นตอนที่สี่ หาไม้ขนาดเหมาะมือ แล้วเราก็เหลาปลายไม้ให้แหลมนะครับเพื่อนๆ ปักลงไปบริเวณที่เราต้องการจะปลูก ความลึกของต้นพริกอยู่ประมาณเกือบถึงใบอ่อนใบแรกนะเพื่อนๆ นำรากพริกลงไปในหลุมที่เราจิ้มไว้ แล้วใช้ไม้จิ้มลงไปนะครับ หรือใช้มือบีบดินเข้ามาหารากพริกให้แน่น อากาศจะได้ไม่เข้าไปหารากพริกนะเพื่อนๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นวิธีการที่ปลูกต้นพริกได้อย่างสมบูรณ์แบบสี่ขั้นตอนนี้รับรองว่าเพื่อนๆปลูกพริกแล้วไม่ยืนต้นตายแน่นอนครับ
Yeah, baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.